จุดประสงค์ เพื่อให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ สี่ หัวข้อดังนี้นะครับ หัวข้อที่ หนึ่ง Symbol for Electrical Equipment on Ship Electrical Single Line Diagram สัญลักษณ์สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าบนเรือ แผนภาพแสดงทางเดินสายไฟ สอง Electrical Communication and Navigation ไฟฟ้า การสื่อสาร และการนำทาง สาม Equipment Arrangement and Detail Positioning การจัดวางอุปกรณ์และรายละเอียดของตำแหน่ง สี่ Connection Diagram of System แผนผังการเชื่อมต่อของระบบ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ หนึ่ง นะครับ Symbol for Electrical Equipment on Ship Electrical Single Line Diagram นะครับ เกี่ยวกับสัญลักษณ์สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าบนเรือ และแผนภาพการแสดงทางเดินสายไฟครับ Symbol of Electrical Symbol of Electrical นะครับ ก็จะหมายถึงสัญลักษณ์แทนตัวอุปกรณ์ จะถูกใช้ในแผนภาพวงจร เพื่อแสดงให้เห็นการต่อเข้าด้วยกันของวงจร แต่รูปแบบตัวอุปกรณ์จริงจะแตกต่างจากแผนภาพวงจร ฉะนั้นในการสร้างวงจรจึงจำเป็นต้องมีแผนภาพการแสดงการวางอุปกรณ์บนสวิตช์บอร์ดหรือแผ่นปริ้น แบตเตอรี่ Limit Switch Battery Charger Inverter Transformer Fuse Push Button Air Circuit Breaker Electrical System on Board ในรูปนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าบนเรือครับ รูปนี้จะเป็นรูปสุดท้ายของหัวข้อที่ หนึ่ง แล้วนะครับ รูปนี้เป็นรูปของ Single Line Diagram of the Aboard Ship ครับ
หัวข้อที่สอง Electrical Communication and Navigation ไฟฟ้า การสื่อสาร และการนำทาง หัวข้อนี้จะกล่าวถึงเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารและเครื่องช่วยในการเดินเรือ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นในการทำความรู้จักกับอุปกรณ์ เครื่องมือสื่อสาร หรือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยหรือใช้ในการเดินเรือทั่วไป ว่ามีประโยชน์อย่างไร และทำไมต้องมีไว้ในการเดินเรือ ตลอดจนเกร็ดความรู้และข้อบังคับต่างๆ ขององค์กรทะเลโลก ไอ เอ็ม โอ International Maritime Organization ที่ได้วางมาตรฐานว่าเครื่องมือใดหรืออุปกรณ์ใดจำเป็นต้องมีไว้ติดตั้งประจำเรือเดินทะเล ระบบสื่อสารเพื่อการป้องกันภัยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล จี เอ็ม ดี เอส เอส Global Maritime Distress and Safety System ไอ เอ็ม โอ แล้วก็ โซลาร์ ที่ได้กำหนดให้เรือเดินทะเลทุกลำที่มีขนาด สามร้อย ตันกอสขึ้นไป และเรือเดินโดยสารทุกลำ เปลี่ยนระบบสื่อสารแจ้งเหตุอันตรายจากระบบเดิม มาใช้เป็นระบบ จี เอ็ม ดี เอส เอส ดังภาพ เรือทุกลำต้องปฏิบัติตามกฎ คือต้องติดตั้งเครื่อง Navtex และ อี เปิบ มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารกันครับ ตัวแรก กระโจมวิทยุแจ้งตำบลที่ฉุกเฉิน อี เปิบ กระโจมวิทยุแจ้งตำบลที่ฉุกเฉิน หรือทุ่นส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือผ่านดาวเทียม เป็นเครื่องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานตามระบบ จี เอ็ม ดี เอส เอส ที่ให้เรือเดินทะเลขนาด สามร้อย ตันกอสขึ้นไปทุกลำจะต้องมีไว้บนเรือ เครื่องมือเรดาร์ตรวจการประจำเรือ Marine Radar ระบบเรดาร์ทางเรือหรือ Marine Radar เป็นเครื่องมือช่วยในการเดินเรือใช้สำหรับตรวจจับวัตถุ รวมทั้งการหาตำแหน่งและความเร็วของวัตถุที่จับได้นั้น เรดาร์ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ หลายอย่าง ดังเช่น เรดาร์ประจำเรือเดินทะเล เรดาร์ประจำหอควบคุมท่าเรือ หรือสถานีชายฝั่ง และเรดาร์สำหรับจับภาพของสภาพอากาศและจับภาพของก้อนเมฆ เครื่องแสดงแผนที่และข้อมูลเดินเรือ เอดดิส เอดดิส โดยรวมคือ ระบบข้อมูลของการเดินเรือที่มีความสามารถอยู่ในระดับยอมรับได้ด้วยแผนที่เดินเรือที่ปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอตามข้อกำหนดของ โซลาส หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เครื่องหยั่งความลึกน้ำสำหรับเดินเรือและการทำประมง Echo Sounder Echo Sounder เป็นอุปกรณ์ช่วยในการเดินเรือสำหรับใช้เป็นเครื่องวัดระดับความลึกของน้ำใต้เรือ ในขณะที่กำลังแล่นเรืออยู่ในทะเล เพื่อให้ผู้ที่นำเรือทราบได้ว่าเรือได้แล่นอยู่ในเขตน้ำที่มีความลึกจากใต้ท้องเรือลงไปเป็นระยะความลึกเท่าไร ป้องกันมิให้เรือแล่นเข้าไปในบริเวณเขตน้ำตื้น อันอาจเป็นภัยต่อตัวเรือได้ และภาพต่อไปนี้ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารอื่น ๆ ที่ใช้ในการเดินเรือ ต่อไปจะเป็นวิดีโอนำเสนอการทำงานของระบบ จี เอ็ม ดี เอ สเอส
In the nineteen eighties, agencies including the International Telecommunications Union and the International Maritime Organization collaborated on the development of a global search and rescue plan based on a combination of satellite and terrestrial radio services.
ครับ
Called the Global Maritime Distress and Safety System, it changed international distress communications from being primarily a system of ship-to-ship communications to a ship-to-shore communication system. It spelled the end of Morse code communications for all but a few users, primarily amateur radio operators. G M D S S relies upon the establishment of specific sea areas and redundant distress communication systems. It required the installation of upgraded suites of communications equipment on board vessels and at shore-based telecommunications centers. The G M D S S provides for the automatic identification of the caller and the location of a vessel in distress. It went into effect aboard commercial ships in nineteen ninety-nine. For these vessels, the G M D S S system is compulsory. Recreational boats are termed voluntary vessels because they can choose whether or not to carry G M D S S compliant equipment. Rescue authorities strongly encourage them to do so. The G M D S S established mechanisms for issuing automatic distress alerts, even in cases where a radio operator doesn't have time to send an S O S or a Mayday call. It requires ships to be capable of receiving broadcasts of maritime safety information in an effort to prevent marine emergencies from occurring in the first place. G M D S S mandates nine specific functions that compulsory ships must be capable of performing. Transmitting ship-to-shore distress alerts by at least two independent and separate means. Transmitting and receiving ship-to-ship distress alerts. Receiving shore-to-ship distress communications. Transmitting and receiving search and rescue coordination communications. Transmitting and receiving on-scene communications. Transmitting and receiving locating signals.
Transmitting and receiving maritime safety information. Transmitting and receiving general radio communications, whether ship to ship or ship to shore. Transmitting and receiving bridge to bridge communications.
หัวข้อที่ สาม Equipment Arrangement and Detail Positioning คือการจัดวางอุปกรณ์และรายละเอียดของตำแหน่ง สำหรับรูปนี้ก็จะเป็นรูปของแปลนเรือนะครับ แปลนเรือเนี่ยจะบอกตำแหน่งของอุปกรณ์และตำแหน่งของเครื่องจักรต่างๆบนเรือครับ สำหรับประโยชน์ของแปลนเรือนะครับ เมื่อเรารู้ว่าอุปกรณ์ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ เวลาที่เกิดสถานการณ์คับขันหรือสถานการณ์ฉุกเฉิน เราสามารถนำอุปกรณ์นั้นมาใช้ได้อย่างทันท่วงทีครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์ไฟไหม้นะครับ Fire Control Plan จะบอกเราว่า อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการช่วยชีวิต อยู่ตรงไหน อยู่ชั้นไหน และมีจำนวนเท่าไหร่ครับ หัวข้อที่ สี่ Connection Diagram of System แผนผังการเชื่อมต่อของระบบ โดยหัวข้อนี้จะแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อย่อยได้แก่ หนึ่ง Main Cable Routing สอง Cable Tray Layout สาม Penetration สี่ Bill of Cable ห้า List of Support and Fixing หัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ Main Cable Routing คือเส้นทางสายหลักของสายไฟที่เชื่อมโยงไปยังอุปกรณ์และเครื่องจักรต่างๆบนเรือ โดยลักษณะการดึงนะครับ เราจะดึงในลักษณะดึงทีเดียวจบเลยครับ หัวข้อที่ สี่จุดสอง Cable Tray Layout คือรางสายไฟ มีหน้าที่รองรับสายไฟเพื่อให้สายไฟจัดตัวกันอย่างเป็นระเบียบ โดยเรือสินค้าส่วนใหญ่จะใช้วัสดุที่เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์มาใช้ทำรางสายไฟครับ หัวข้อที่ สี่จุดสาม Penetration Penetration จะมีลักษณะเป็นรู เป็นช่องทางเพื่อให้สายไฟผ่าน โดยจะมีลักษณะตามในรูปเลยครับ หัวข้อที่ สี่จุดสี่ Bill of Cable สายเคเบิลแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ดังรูปต่อไปนี้ครับ จะมีตัวอย่างด้วยกัน หก รูปดังนี้นะครับ รูปที่ หนึ่ง Marine Power Cable รูปที่ สอง Ship Telephone Cable รูปที่ สาม Ship Power Cable รูปที่ สี่ Switchboard Wire รูปที่ ห้า Marine Data Cable และรูปสุดท้าย Marine Coaxial Cable ครับ หัวข้อที่ สี่จุดห้า หัวข้อสุดท้าย List of Support and Fixing จะเกี่ยวกับรายการสนับสนุนและรายการแก้ไขครับ
การวัดผล จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อที่หนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้คือซิมโบลของแบตเตอรี่ เฉลย ข้อกอไก่ครับ ข้อที่สอง จากรูปคือ symbol ของอะไร กอไก่ ฟิวส์ ขอไข่ Push Button Switch คอควาย Transformer งองู Air Circuit Breaker เฉลย ข้อคอควาย Transformer ครับ ข้อที่สาม รูปต่อไปนี้คืออุปกรณ์ในข้อใด กอไก่ อีเปิบ ขอไข่ ซาร์ คอควาย Echo Sounder งองู Navtex เฉลย ข้อคอควาย Echo Sounder ครับ ข้อที่สี่ วัสดุชนิดใดที่นำมาทำเป็น cable tray กอไก่ อลูมิเนียม ขอไข่ Hot Dip Galvanized คอควาย Stainless Steel งองู ถูกทุกข้อ เฉลย ข้ององู ถูกทุกข้อครับ ข้อที่ห้า รูปในข้อใดต่อไปนี้ คือรูปของ Marine Telephone Cable เฉลย ข้อคอควายครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการให้ความรู้และการวัดผลในเบื้องต้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตอบถูกกันกี่ข้อ อย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ